ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก คืบหน้านะครับดิไอคอนนะครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับทนายวิทูลเก่งงานก็ได้เข้าไปพบนะครับบอสพอแล้วก็มีแนวทางในการต่อสู้คดีออกมา ซึ่งแน่นอนครับว่าคุณวิทูลเนี่ยได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับว่า ตอนนี้นะครับที่บอกว่าหลายคนบอกว่าเฮ้ยมีการถอนแจ้งความหรือเปล่ามีอะไรหรือเปล่าไปข่มขู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยทนายวิทูลบอกว่าไม่ได้มีการข่มขู่ไม่ได้อะไรแต่กำลังจะต่อสู้ในคดีในมุมของตัวเองซึ่งแน่นอนครับว่าตามที่ทนายวิทูล ออกมาเปิดเผยเนี่ยบอกว่าการให้ปากคำของคนที่มาแจ้งว่าเป็นผู้เสียหายเนี่ยนะครับมีการใช้ pattern ก็เหมือนกับว่ามีการชี้นำมาว่าจะต้องให้นะครับข้อมูลแบบนี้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 ซึ่งมันเป็น pattern ซึ่งมันไม่ได้ตรงกับความเป็นจริงของแต่ละคนซึ่งแน่นอนครับตอนนี้นะครับทนายวิทูลบอกว่านะครับ เก้าพัน กว่าคนนะครับที่มาให้ข้อมูลเนี่ยถ้าใครคิดว่าให้ข้อมูลแบบ pattern แล้วไม่ได้เป็นกับความจริงเนี่ยให้มาแก้ซะนะครับให้มาแก้ซะให้มาแก้ให้มาถูกต้องกับความเป็นจริงซะถ้ามาแก้ถูกต้องกับความเป็นจริงเนี่ยก็จะไม่ดำเนินคดีตามกฎหมายอะไรแต่ถ้าเกิดว่าให้นะครับไม่ได้เป็นข้อมูลตามความเป็นจริงอันนี้ก็ต้องว่ากันนะครับและที่สำคัญถ้าใครอยากจะถอนฟ้องหรืออะไรก็มีข่าวออกมาว่ามีแม่ทีมเป็นร้อยคนเนี่ยบางทีอาจจะถอนฟ้องหรืออะไรเนี่ยอันเนี้ยนะครับก็บอกว่าบางทีเนี่ยคือได้ข้อมูลมานะครับผิด แล้วก็ได้ข้อมูลมาโดยการกดดันบอกว่าถ้าไม่ยอมนะครับมาแจ้งความเนี่ยอาจจะโดนความผิดในฐานร่วมกันนะครับอะไรเงี้ยก็โดนก็เลยมาให้แจ้งความก็ขอให้มาแก้ให้มันถูกต้องซะอันที่สองก็คือในการที่จะต่อสู้ต่อไปก็คือว่ามีกลุ่มนะครับที่ทำธุรกิจกับบริษัทดิไอคอนเนี่ยนะครับที่ขายสินค้าได้อะไรได้แล้วบอกว่าทำธุรกิจแล้วบอกว่าบริษัทดิไอคอนเนี่ยไม่ได้ดำเนินการที่ผิดกฎหมายอะไรนะครับทำถูกต้องไม่ได้เป็นมันนี่เกมไม่ได้เป็นแชร์ลูกโซ่ไม่ได้หลอกลวงประชาชนเนี่ยก็พร้อมจะมาให้ข้อมูลเนี่ยประมาณ สองพัน กว่าคนนะครับ สองพัน บวกเนี่ยนะครับก็คือพร้อมที่จะมาให้ข้อมูลยืนยันว่าบริษัทดิไอคอนทำการซื้อสินค้าปกติทำธุรกิจปกติถูกต้องตามกฎหมายไม่ได้มีอะไรผิดกฎหมายเลยอันเนี้ยก็มาและอีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็คือกลุ่มนะครับของสมาชิกทั้งหมดเนี่ย สองแสนแปดหมื่น กว่าคนเนี่ยก็จะให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเรียกมาสอบทั้งหมดเลยนะครับว่าการดำเนินธุรกิจเป็นยังไงอะไรเป็นยังไงถูกต้องใช่ไหมหรือยังไงนะครับเพื่อจะพิสูจน์ความจริงว่าวันนี้บริษัทดิไอคอนเนี่ยทำผิดกฎหมายหรือไม่ได้ทำผิดกฎหมายไม่ใช่วันนี้นะครับแค่ฟังแต่เพียงว่า เฮ้ยผู้เสียหายมาแจ้งนะครับ อ่า เก้าพัน กว่าคนแล้วต้องผิดไม่ใช่ครับไม่ใช่นะครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้วิธีการต่อสู้คดีก็คือว่าทางทนายความบอกว่ามีนะครับคนที่ทำธุรกิจกับบริษัทดิไอคอนเนี่ยแล้วก็มีข้อมูลต่างๆนะครับมีข้อมูลต่างๆเนี่ยที่ว่าธุรกิจดิไอคอนทำธุรกิจแบบไหนอะไรแบบไหนตอนนี้ยังสามารถสร้างรายได้กับบริษัทดิไอคอนได้ยังขายสินค้าได้อะไรปกติบริษัทดิไอคอนไม่ได้รอบริษัทดิไอคอนไม่ได้ฉ้อโกงเนี่ยจะมาเป็นพยานยืนยันนะครับมาจะมาเป็นพยานยืนยันฝั่งดิไอคอนเนี่ยตอนนี้ที่มีการติดต่อเข้ามาหาทนายวิทูลนะครับหรือทนายความของบอสพอเนี่ยมากกว่า สองพัน บวก มากกว่า สองพัน บวกนะครับ ก็ต้องรอดูนะครับว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นไงบริษัทดิไอคอนจะผิดหรือไม่ผิดก็อย่างที่บอกว่าวันนี้เราฟังแต่เพียงข้อมูลว่านะมีผู้เสียหายมาแจ้งความแจ้งความแจ้งความแต่ยังไม่ได้การพิสูจน์ว่าเสียหายจริงหรือเปล่าแต่ที่มีกลุ่มที่ จะมาเป็นพยานให้กับบริษัทดิไอคอนง่ายๆจะมาเป็นพยานให้บริษัทตอนนี้ สองพัน บวกและจะเรียกนะครับสมาชิกทั้งหมดเลยนะมายืนยันและที่สำคัญก็คือว่า คนที่ออกมาให้การว่าเป็นผู้เสียหาย เก้าพัน บวกนะ เก้าพัน กว่าคนนะที่บอกเนี่ยมีการใช้เป็นเหมือนกับให้ข้อมูลหรือให้เขาเรียกว่าสอบปากคำเนี่ยนะครับให้ข้อมูลเป็นแบบ pattern ซึ่งแน่เป็นแบบ pattern แสดงว่าเป็นข้อมูลที่ไม่ได้ตรงไปตรงมาให้มาแก้ให้มันตรงไปตรงมาซะเอาละครับงานนี้ก็ต้องรอดูกันอย่างยาวๆครับสำหรับงาน ดิไอคอน ครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรขึ้นไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ